บ่ บ่ได้เฮียนแล้ว
โอ้ผู้สา
ผู้สาวข่อยได้นี่
วจะบ่บ่แม็ก
เจ้าเจ้าอีกแล้ว
งามนี่
เออ
โอ้
โสด
เออ
อ้าว
จ้องได้สนะ
ผู้สาวอ้ายคือว่าโสด
เอาอนุญาตให้เรา
ผู้สาวนี่บ่ได้เฮียนบ่ อ๋อ
สาวบ่ได้เฮียนสาวไปเลย
เว้าเลยก็ไป มานี่ก่อน
ซื้อเครื่องของซอยผู้สาวพุ่น
เอาเป็ดบอกเรื่องไก่
สีทุงแล้วบ่สาวงามพี่น้อง
งาม
เมืองดากจึงเมืองดากอยู่บ้านดากหยัง ดากแดง
ดากเขียว ดากบอง
ดากบ่
ดากให้ผู้สาวหน่อยเพิ่น ขอถามแน่ระหว่างอ้ายกับมักแตงนี่สิเลือกหยัง <laughs> ฮะเลือกบาบลีหรือเลือกมักแตง เอาเลือกทั้งสองนะ
ไปเดี๋ยวมื้ออื่นหมดแล้วครับเฮาจังสิเดินทางให้เบาโตเล้พากันไปเบิ่ง วิถีความเป็นอยู่ของพี่น้องชนเผ่าที่เพิ่นยัง ใส่
ชีวิตแบบดั้งเดิม
เคลื่อนว่า ใส่ชีวิตแบบธรรมชาติ
ดี
สบายดีแดนหนาวสาวงามดักจึง ดินแดนทะเลหมอกดินแดนทะเลภูเขาดินแดนกังหันลม
อ๋อ
ดินแดนเมืองหนาวแห่งลาวใต้ครับ
เมืองดากเนาะ
ผมมาอีกครั้งหนึ่งครับมาให้เขาขิวมาดู
<laughs>
เบาตัวเล่ว่าบ่มันสายข่อย
เออ
ข่อยบ่ฮู้สิถ่ายอิหยัง
แม่น
ถ่ายดากข่อยนี่มา
มื้อนี้สิ
เพราะว่า ดากนี่มันมีหลายดากนะ
แม่น
เจ้าก็ฮู้จักหลายดากอยู่
เลย
มื้อนี้เจ้าสัมผัสดากข่อยนี่มา
<laughs>
ไปสัมภาษณ์
ไปพี่น้อง
ไปสัมภาษณ์
ไป
ดากบ่แม่
คนมาอีกเทื่อนึงครับ
ติดตามวิถีชีวิตเบาแม็กเนาะอันนี้เนาะ
ผมก็มายังบ่นานปานใด ตลาดยังบ่แลกภูเขาอูน้ำ
ตลาดเมืองดากจึงเด้อนี่ ฮอดดากจึงแล้วพี่น้อง
คือเก่าคือเดิม
มากับเบาแม็กเลาะตลาดตะลีวิถีไทยลาว
สบาย บ่ฮ้อน
บรรยากาศยามแลง
จะพายางส้มผู้สาว แม่ค้าขาวๆงามๆในตลาด กำลังสัวเก็ดไก่อยู่พี่ครับ
<laughs>
สบายดีแล้วกำลังสัวเก็ดไก่จะหน่อยก็จกใส่ขั้วขี่ออกมา โลเท่าไหร่ไก่
อยากรู้ สัวติ
เป็นธุรกิจการบินประจำตลาดนะครับโลละ150,000การบินไก่
ป้าโลมาโลเท่าไรนี่ โอ้บ่แม่นบ่
บินอยู่บ่ไก่มันบินอยู่บ่
ป้านิน <laughs>
ไก่บินอยู่บ่ บินบ่บินบ่ฮู้แหละแต่มันมีปีก บินการบินไก่ เราเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับการบินนะครับอยู่ตลาดดักจึงนี่แหละ
อ๋อแม่
การบิน
อืม
ผู้ใดสนใจ ธุรกิจเราก็มาอุดหนุนครับการบินไก่ใหม่ๆสดๆปาดข้อก็มีเด้ ปาดให้มันปาดให้หมูมันเบิ่งเลย
<laughs>
อีหลีตัวละแล้ว
อ๋อสาวเมืองดากจึง
จับปาด
ขอบใจเด้
ที่คนดูกับ
อ
พ่อกันในแค่เที่ยวแรกเที่ยวสองมาเที่ยวสามกับพ่อคือเก่า ท่านไหนไปไสมาไสอยู่หมองเก่านี่แหละ
ทางนี้ธุรกิจยังเบื้องนี่
ธุรกิจการบินเดี๋ยวอยู่ลำหนึ่ง ท่านได้บินไปไส โตเท่าใดตัวนี้ จังไหนคือจกเงินออกมาสินับขึ้นซะบ่
<laughs>
อุ้มปุ่มเลย
บ่ บ่ได้เฮียนแล้ว
โอ้ผู้สาวจะบ่บ่แม็ก
ผู้สาวข่อยได้นี่ แม่น
ผู้สาวเจ้าอีกแล้ว
งามนี่
เออ
โอ้
โสด
เออ
อ้าว
จองได้ซะนะ
ผู้สาวอ้ายคือว่าโสด
เอาอนุญาตให้เราโสด
อ๋อ ซื้อถุงบ่
เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ซื้อฮอด3ถุงพุ่นพ่อบ่คน4คน
บ่
<laughs>
คือน้อยเท่าไหร่พ่อใส่บ่ล่ะ
อย่า
ฮะ
จักแล้ว
เครื่องลายเลย
ลามันบ่พอละเอาอีกถุงหนึงคน 4คน
มันยังสาวจันสาวจัน
ให้ได้3ถุง
ชุดหนึ่ง นี่เขียวขาวแดง
โอ้
จ้ะ
สาวจันสาวจันก็โอ้
โห ทางนี้ก็ทีมงานยูทูบเบอร์กำลังเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ผู้สาวนี่บ่ได้เรียนบ่ อ๋อ
สาวบ่ได้เฮียนสาวไปเลย
เว้าเลยก็ไป มานี่ก่อน
เฮ็ดจังได๋ปัญหาอยากจอง
ซื้อเครื่อง ของซอยผู้สาวพี่น้อง
เอาหยังมาจองเอาเป็ดบ่เลือกไก่
สี่ถุงแล้วบ่
เอาหยังก็ได้
อ๋อ
เอาทุเรียนมาจอง
พอดีเลยเนาะ4คนเนาะ4ถุงพี่น้องคนละถุง
หาบ่
โอ้
บาดกล่องคือลายเนี่ย
<laughs>
กล่องลายเนาะ
เฮ้ยอย่าย่างมาเด้อ
ไปถ่ายผู้เดียวแล้วก็หมดกระสอบ
มาแต่ไส
จ้อยจังไหน
โอ้
ฮะว่าท่านว่ายังก็ยิ้มเลย
แล้วโสด
ยิ้มแล้วพี่น้อง
โสดอีหลีบ่
นี่พ่อสาวโสดอีกพี่น้องแฟนบ่าวแม็ก
เราผู้งามเลย นั่นเรายิ้มไม่ค่อยเหรอ
แฟนบอแม็ก
โอ้
แฟนบอแม็กอีกแล้วมีแต่แฟนบอแม็กพี่น้อง
โอ้ยขายกูคักขึ้นเนาะ
สาวงามพี่น้อง
งามงาม
เมืองดากจึงเมืองดากอยู่บ้านดากหยัง ดากแดง
ดากเขียว
บันดักบอง
ดากบอง
ดักบอ
ดากบองโอ้
ไปทางไหนเหรอ
ทางใดดากบอง
บ้านดักบองนี่นี่บ่
อยู่กับนี่
โอ้อันนี้จะเป็นเมืองดากบ้าน
สาวบ้านดักบอง อายุ30ยังโสดอยู่
ยังโสดโสดอีหลีบ่
ไม่ไฟมาคุยแล้วขานคุยเขา
ขอเฟซได้บ่ ขอเฟซบ่ได้บ่นี่
ขอเพชรก็ได้ซื้อให้10,000บักเพชร
บ่ได้พี่น้องเพิ่นว่า <laughs> แฟนบ่าวแม็กบ่กล้าขอ
แต่ได้เดี๋ยวมาซื้อขนมนำ
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจ
แวะซื้อของพี่น้อง
นี่มันเรียนต่อมาเนี่ย
มื้อนี้ก็ค่ำเลย มื้ออื่นผู้ใดสิได้เดินทางออกเนาะไปชนบทเพราะว่าค่ำมื้อนี้เราก็สิได้ค้างอยู่ที่เมืองดักจึง
เรื่องเสา
แม่นมื้ออื่นเช้าพี่น้อง หมักแตงยาวพี่น้องโอ้
อีกหน่วยหนึ่งกินสี่คนอิ่มอยู่บ่
โพด พอดีเลย พอดีบ่เบาโกะซำนี่คำหนึ่ง
เอาว่าซื้อ เขาซื้อบักแตงซอยไหม
โลจะได้ผู้สาว
สั่ง ติด
เอาเนี่ยโลหนึ่ง
เร็วๆสิติดบักแตงหรือสิติดใจข่อย
<laughs> เอาโลหนึ่งครับพี่น้อง
ว่าจังได๋
โล30กับประมาณ
ซอยแน่
50 บาทเนาะ
ไม่ขายไม่มีตัวงาม เป็นลูกแค่คน ลูกสองว่าคนหนึ่ง
ว่าสาม
โลเท่าไรบักแตง เขาซ้ำมือผม ตามซื้อกันตำให้น้ำบ่อเลยโคก
แวะซื้อหมากแตงพี่น้อง
ตำให้น้ำในที่อยากสด นั่นโคกมันว่างเลย ซื้อมาซอย
เป็นหยังจกออกบ่ <laughs> พอดีเหรอวะ
หอมไปซื้อหอมซอย ผักบุ้งดิผักบุ้งไทยไหม
30กับประมาณ50 บาทพี่น้องเป็นเงินฝั่งไทยเนาะ
ปลูกง่าย
ยูทูบเบอร์เฮา
ไปมาโลนึง แกงโลนึง เออเอาแกงนี่ละ
ซาบ่
แมน
ไปกินลูกเข่ามาเลย
สบายดี
ไปบายเข่า ซื้อยังก่อนไหมค่ะ ซุป
ซุปเสา
คืออยากกิน
โลหนึ่ง
ซุปว่าซั่นซื้อซุป
ให้บ่าวแม็กแก้มมือแรง
แก้มหยัง
เต็มเรา
เอาจ่ายเงินเหรอบ่
จ่ายแล้ว
เบาตัวเล่จ่ายเงินครับ
แก้มหมากแตง
เป็นการอุดหนุนแม่ค้าเท่าแรก
แมนแมน
มาน้ำผม
ครั้งแรกเลยครับที่ได้อุดหนุน
เบิดแค่เงินเจ้าค่าอุดหนุน
<laughs> เอาขอบใจเด้อ ผู้สาวซื้อหยังลืมถาม ซื้อซุป โอ้เดี๋ยวมื้ออื่นมาอุดหนุนใหม่
ติดหนี้ติดหยัง ติดใจอย่างเดียว จ่ายสด
โอ้
ลูก
บรรยากาศ
สอง
แรงพี่น้อง
แม่ค้า มาบอกกันเลย งามที่เราอ่ะเพิ่นชมหมูบ่ อันนี้บ่าวโก ซีน
สมอันนั้นมีบ่
แห้ง เอามา เข้มบ่ซีนเข้มบ่ซีนหมู มา ซีนหมูมา
หมูนี่บ่
สองไม้ เสียมันแสบ FC ได้นี่บอกเราดีๆ
FC ว่าไหม
เรากดไลค์
กดไลค์
ตลาดเมืองดากจึง
ซื้อยังก่อนซื้อยังก่อน ซื้อไก่
บ้านนอก
ก็จะมี โอ้แล้วยิ้มพร้อมเบาตัวเล่
อ๋อ
งานเขาจะแล้วจะต้องได้ซื้อซอยเรา เบิดละวันบางแง่วขนน่ะ
แม่ยังมาเงี้ยวคน
มันที่มีเป็นคนๆนั่นน่ะแต่ว่าสิกลับมาซื้อน้ำเจ้าใหม่เลยนี่
เบิดแล้วเบิดยามมันแล้ว
ข่อยว่าจะเอาไปปลูก แม่ข่อยเอาไปทิ้งไว้มันเน่า เบิดยามแล้วบ่
เบิดแล้ว
ไปกินเบียร์มันมาก็ได้ไปซื้ออยู่
ผู้สาว
3-4 ไร่
มานี่
ให้แม่ผู้สาว
ขายหยังเจ้า
เอาหมกแตงไปให้ผู้สาว
ใช่ผู้สาว
อีสังอันนี้
ขับปุ่น
ข้าวปุ้น
เบิดเลยเด้ไป สุดแล้ว
ไป โอ้
ไปแล้วกันนี่
ทางนี้ก็ ขายผักทางนี้นะ
มองเก่าพิงเสาอยู่
มีผักมีหมากแตง
มาเที่ยวก่อนกับพิงเสาอยู่นี่มาเที่ยวนี้กับพิงเสา
บ่มีผู้บ่าวเด้
อาจจะไม่มีผู้บ่าวใช่ป่ะ มีแต่ผัว
บ่มีผัวมีแต่ผัว
<laughs> มีผู้บ่าวมีแต่ผัวเนาะ
ไปเอา แต่ก็อุ้ย บ่ได้เบิ่งทางมัน บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
ออกจากตลาดพี่น้อง
อ๋อว่านี่มานั่งอยู่โคอยู่นี่ขายหยังละ ขายจังไหน
ไอ้ผู้สาวหน่อยเพิ่น ขอถามแน่ระหว่างอ้ายกับหมากแตงนี่สิเลือกหยัง <laughs> ฮะเลือกบาบลีหรือเลือกหมากแตง
เหลือทั้งสอง
เอาเลือกทั้งสองนะซื้อหยังล่ะ
ศิลา
ไม่ได้เฮียนบ่
แม่น
เอาเฮียนห้องได้ล่ะ
ม.1
ม.1เอาไว้กินเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจขอบใจ โอ้ น้องลัดพี่น้องสาวเมืองดากจึง เอาหมักแตงให้เนาะ
เอาเลยกัน ซื้อซอยน้อง
พี่น้องมาเทื่อใดก็
เอาเร็ว เอาไปยุคหนึ่งนี่เร็ว อ๋อนี่สามหน่วย จ้าสามหน่วย ซื้อหยัง ซื้อลาด จะพ่นขายหรือพ่นมาซื้อ ขายหยัง ขายแข่ง อันนี้เคยมาขาย
แบบนี้เลย
เอาเลยกินพอ ขายประจำเลยแม่ค้าคนงาม เอามาถามยังดอกกล้วย แจกบ่เหลือดอกงาน เอาไปกินละ ไปกินสองคนกันยังไง
สงสัยมื้อนี้บ่าวเล่กับบ่าวโก้สิได้นอนเนาะ นอนอยู่ดักจึง
นอนห้อง นอนอยู่ดักจริงอยู่แล้ว
มื้อนี้คือสิบ่ทันออกไปชนบทสิได้พักอยู่นี่แหละมื้ออื่นเนาะสิได้ออก
เดี๋ยวนอนนี่ก่อน
แม่น
คันว่าจะไปพายเบิ่งผู้สาวมื้อแลง
อืม
สาวสาย
เอ้าเจ้าถิ่นว่าผู้สาวงามอยู่ไส
นี่เด้นี่เจ้าถิ่นอยู่ไสผู้สาว
ປ່ຽນກັນແລ້ວບັດນີ້
หยอกหยอกหยอก
ไป
เดี๋ยวมื้ออื่นหมดแล้วครับเฮาจังสิเดินทางให้บ่าวโตเล้พากันไปเบิ่งวิถีความเป็นอยู่ของพี่น้องชนเผ่าที่เพิ่นยังใส่
ชีวิตแบบดั้งเดิม
เคลื่อนว่า ใส่ชีวิตแบบธรรมชาติ
แม่นติด
บ้านที่เป็นหลังคาแบบมุงหญ้าธรรมชาตินะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็ปลูกผักเทิงหลังคาคือว่าจั่งซั่นเด้อ
<laughs> ไปมื้อนะ
มื้ออื่น
มื้อไว้พอกันพี่น้องนี่ก็
ปลูกผักเทิงหลังคาบ่
ได้จบคลิปไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเพิ่นแน่ ไว้พบกันโอกาสหน้าเด้อ